ติปาตาเวรมณี อทินนาทานาเวรมณี กาเมมุสาสุราเม
ญาติโยมสาธุชน ผู้ใจบุญและใจกุศล ผู้มีศรัทธาปสาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนาพบกันอีกแล้ว พบกันอีกแล้ว เสียงเจยแจ้วธรรมะยามเช้า7 โมง ฟังธรรมะแบบสบายสบายสไตล์หลวงพ่อแดง ถือว่ายามเช้านี่ เสียง ธรรมะ คู่กับเสียงนกเสียงกาเลยนะโยมนะ วัดอินทรามอุดมไปด้วยนกนะโยมนะ มีทั้งนกกระยาง นกนานาชนิด มาอาศัย ร่มไม้ใบบังวัดอินทรามเยอะนะโยมนะ มีต้นไม้ใหญ่ๆหลายต้น เป็นที่พักพิงของนกกา เหมือนโบราณว่าไว้ปลูกต้นไม้เนี่ยอย่างน้อยก็เป็นที่อาศัยนกกา มีลูกไม้ผลไม้ก็ให้นกกากินได้บ้าง คนกินได้ นกกาก็กินได้แบ่งกันกินเนี่ย นี่แหละญาติโยมสาธุชน ผู้ใจบุญและใจกุศลผู้มีศรัทธา ภาษาทะ <coughs> ต้องขอโมทนา การแชร์วิดีโอกับ พระเครื่องกลุ่มปิด ซึ่งมีสมาชิกอยู่ 12,709 คน <coughs> ที่ ให้การสนับสนุน <coughs> ให้การสนับสนุน ในรายการธรรมะ <coughs> จิตสบายสบาย สไตล์หลวงพ่อแดง วันนี้ มาช้าไปนิดสายไปหน่อยนะโยม เพราะมี แขก มาเยือนแต่เช้า มาปรึกษางานการปกครอง แต่เช้าเลยนะโยมนะ นี่แหละผลไม้ดกนกกระชุม ใครๆก็ต้องการมาพึ่ง ใบบุญใบกุศลคลังสมอง เขาบอกว่า ยิ่งแก่ ต้องแก่แบบมะพร้าวเลยนะโยมนะ มะพร้าวมันแก่ยังไงโยม ยิ่งแก่มันยิ่งมันนะโยมนะ มะพร้าวแกงนี่ต้องมะพร้าวแก่ ยิ่งต้นแก่เท่าไหร่มะพร้าวก็ยิ่งมันมากเท่านั้น มะพร้าวอ่อนกับมะพร้าวแก่เอามาเทียบกันไม่ได้ สู้มะพร้าวแก่ไม่ได้ ยิ่งแก่ยิ่งมัน ขานกะทินี่แจ๋วเลย ยิ่งเป็นมะพร้าวอัมพวาแม่กลองด้วยแล้วก็ เป็นมะพร้าวสามน้ำเนี่ย สุดยอดเลย แต่ใครมาชิมแกงอัมพวาเนี่ย บางคนทีมอำเภอเมืองนี่จะบอกโอ้ย กินแกงที่ไหน กินแกงคั่วที่ไหนมาเยอะแยะมันไม่อร่อยเหมือน แกงที่สมุทรสงคราม นี่แหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเราเป็นเมืองสามน้ำนะโยมนะ สมุทรสงครามมันเมืองสามน้ำ เมืองน้ำก่อย น้ำเค็ม แล้วก็น้ำจืด เนี่ย ก่อยเค็มจืดละ ก็ได้ชื่อว่าเป็นเมืองสามน้ำ เป็นเวนิสตะวันตกเลยนะโยมนะ แม่กลองเราเป็นเมืองน้ำโยม ลำคลองคูคลองเรายังมีเยอะแยะ300เกินกว่า365คลองนะโยม ถือว่า ปีนึงมี365วันแต่ คลองเล็กคลองน้อยคลองใหญ่ของสมุทรสงครามเกินนะโยม เกิน นี่ขนาดถนนรถเข้ามาโดนถมไปบ้างนะโยมนะ ยังโดนถมไปบ้าง นี่แหละญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศล อย่าประมาทนะโยมนะอย่าประมาท อย่าประมาท พุทธเจ้าตรัสสอนไม่ให้ประมาท เมื่อโยมไม่ประมาทโยมก็ไม่ขาดสติ ทำให้โยมมีสติ สติแปลว่าความระลึกได้ชาวชัญญะคือความรู้ตัว เมื่อมีสติ คือความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่า ขณะนี้เรากำลังทำอะไรพูดอะไร คิดอะไรเนี่ย ขณะนี้ เราเป็นอยู่อย่างไร เรามีหน้าที่อะไรอยู่ หน้าที่พ่อบ้านทำอะไรต้องรู้หน้าที่แม่บ้านทำอะไรต้องรู้หน้าที่ หน้าที่ความเป็นพ่อความเป็นแม่ความเป็นสามีภรรยาโอ้ย มันมีหน้าที่หัวหน้าครอบครัว นี่มีหน้าที่หมดเลยโยมหน้าที่เจ้าอาวาส หน้าที่เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอ รองอำเภอ เจ้าคณะจังหวัดรองจังหวัด เจ้าคณะภาครองเจ้าคณะภาคเจ้าคณะหน กรรมการมหาเถรสมาคม มันมีหน้าที่หมดนะโยม มันอย่าประมาท อย่าไปทำเกินหน้าที่ เอาแค่ทำตามหน้าที่พอแล้ว มีสติ คือความรู้สึกตัวเสมอว่า เราจะทำอะไร พูดอะไร เราต้องมีสติคอยกำกับไว้ เช่นเป็นภิกษุสามเณรพูดคิดอะไรขณะนี้ เป็นอะไรมีหน้าที่อะไรเช่นเป็นภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกต่างคนต่างทำหน้าที่ ตามหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุดนะโยม อย่างดีที่สุด ก็จะไม่เกิดปัญหาใดๆไม่เกิดปัญหาแน่นอน เราเป็นชาวบ้านก็ทำหน้าที่ของความเป็นชาว บ้านดีๆ หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านจะมีผู้ใหญ่บ้าน กำกับหนึ่งคนผู้ช่วยสอง นอกนั้นก็ยังมีอสม.เป็นแกนนำ ในเรื่อง สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน แล้วก็ยังมีภาวะผู้นำอีกหลายตำแหน่งนะโยม ถ้าเรารู้จักหน้าที่แล้วมันอยู่ด้วยกันอย่างผาสุกวิหารโรโยมนะ มันอยู่ด้วยกันอย่างผาสุกเลย พุทธเจ้าตรัสสอน ให้เราเป็นผู้มีศีลนะโยม ศีลดีสมาธิก็จะเกิดปัญญาก็จะแจ้ง หลวงพ่อแดงจะพูดสามประโยคนี้บ่อยมากนะโยม เป็นสุดคูณแล้วก็ว่าได้ศีลดี รักษาศีลให้ดีไว้สมาธิก็จะเกิด สมาธิไม่เตลิด ไปไหนปัญญาแจ้งเลย ปัญญาแจ้งรอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้ ในที่สุดปัญญาก็รอบรู้ในกองสังขารตามความเป็นจริงด้วย คนที่มีศีลก็คือเป็นคนที่มี หน้าที่รักษากาย รักษาวาจาให้เรียบร้อย พูดจาไพเราะน่าฟัง ตั้งความดำริชอบ ดำริที่ดีก็ต้องตั้งที่กาย ตั้งจิตของตน ตั้งจิตของตนออกไปจากกามคุณทั้งหลายเนี่ย กามคุณมันยางเหนียวนะโยมนะ มันติดปั๊บแล้วมันถอนไม่ขึ้นนะ มันยิ่งกับช้างติดลมอีกโยม ทั้งกิเลสกามวัตถุกาม เราดำริในการที่จะ อดกลั้น อดกลั้นอดทนให้อภัย ไม่ผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาทต่อบุคคลอื่น ให้จิตอยู่ด้วยความเมตตากรุณา ต่อคนและสัตว์ทั้งหลาย ดำริในการที่จะไม่เบียดเบียนใคร ต้องการให้สัตว์ทุกหมู่เหล่าผู้มีทุกข์ ให้พ้นจากความทุกข์ ประสบสุข ความเจริญเหมือนกันทั้งหมด มีเมตตา เมตตาอารี อยากจะให้ ประชาชน คนไทยมีความสุขเหมือนกันหมด พุทธเจ้าตรัสสอนให้คอยรักษาจิตใจของตน คือทำตัวตนเรา ทุกคน มันมีใจเป็นใหญ่ ใจมันเป็นประธาน จิตมันเป็นนายนะโยมมันเป็นประธานใหญ่ จิตมันเป็นนายกายมันเป็นบ่าว นั่นทุกอย่างมันอยู่ที่จิตอย่างเดียว มันสำเร็จที่จิต จิตเป็นใหญ่ ถ้าจิตไม่ประมาทจิตก็คิดแต่เรื่องดี ถ้าจิตยอมประมาทมันคิดแต่เรื่องร้าย เรื่องเสียเรื่องบูด เรื่องเน่าเอาเรื่องร้ายเรื่องบูดเรื่องเน่า มาไว้ในสมอง ทีนี้จิตมันก็วนเวียนแต่เรื่องร้ายเรื่องบูดเรื่องเน่าเรื่อง ขาดเมตตาธรรมไม่มีศีลพยาบาทอาฆาต มาดร้าย มันก็เกิดโกลาหลขึ้นในสังคมนะโยม แต่ว่าถ้าจิตมีเมตตาเนี่ย ให้อภัย ให้อภัย ให้อภัยทาน ให้ข้าวให้น้ำให้สิ่งให้ของก็ดีอยู่แล้ว ให้ความสุขกับมวลชน เนี่ยตอนนี้หลวงพ่อแดงมี มันเทศยังอยู่อีกหลายตันเลยนะโยม นี่ก็ปรึกษากับอสม.ประจำ หมู่บ้าน หมู่ที่หนึ่ง ให้นำไปแจกหมู่หนึ่ง เอาให้ทุกบ้านเลย ได้รับ มันเทศเสกนะโยมนะ เนี่ยมันนี่ทำอะไรได้หลายอย่างนะโยม ทำอะไรได้หลายอย่างเลยต้ม ก็ได้ไปทำของหวาน แบบบัวลอยใส่ กะทิน้ำตาล หรือใส่น้ำตาลเฉยๆก็ได้ว่าอร่อยนะโยม มันมีวิตามินนะโยม เป็นมันจากเมืองโคราชย่าโมโยม เอามาให้ตั้ง7 ตันนะโยมนะ เมื่อวานเอาไปให้สส อาตมาจะเรียกว่าเจ๊ รังสิมารอดรัศมี โอ้ยดีใจใหญ่เลยหลวงพ่อแดงไม่ลืมฉันนะเนี่ย ก็จะลืมได้ยังไงอ่ะ ก็คุณเป็นสส ก่อนคุณเป็นพยาบาลโรงพยาบาลอัมพวา บางแคน้อย แล้วคุณก็เลื่อนฐานะไปเป็นสสจนทุกวันนี้ หลวงพ่อแดงมีปัญหาอะไร เกี่ยวกับเรื่องงบประมาณก็ไม่เคยพลาดสักครั้งหนึ่ง ก็จะสนับสนุนช่วยเหลือมาตลอด เนี่ย ไม่ได้ไปรบกวนอะไรเขาเลยนะโยมนะแต่รบกวนเรื่องงบประมาณ เนี่ยตอนนี้ก็อยากได้งบประมาณเอามาราดยาง ถนนสาย วัดอเนกพิมพรประชานาถ ยาวไปชนถึง แหลมใหญ่ คลังน้ำมันเลยนะโยมนะ ถ้าได้ถนนลาดยางก็จะดีขึ้นฝุ่นก็ไม่กระจาย เข้าวัดเข้าบ้าน อันนี้ก็ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวจะทำหนังสือตามเป็นตัวอย่าง ให้นำเสนอ ปีนี้ อนุมัติไปแล้วเอาปีหน้าก็ได้ ให้สำเร็จสักปีหนึ่งไม่เป็นไร น้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจน้ำไหนๆใดๆในโลกนี้สู้น้ำใจไม่ได้ เราให้เขาเขาก็ให้เรานะโยม จำไว้เถอะ เรายิ้มกับเขาเขาก็ยิ้มกับเราละ เราไปหน้าบึ้งกับเขาเขาก็หน้าบึ้งกับเราอะโยม มันเป็นหลักทฤษฎี ที่ชัดเจนนะโยม เรา มีความปรารถนาดีกับเขาเขาก็มีความปรารถนาดีกับเรา เราเมตตาเขาเขาก็เมตตาเรา วันทโกปฏิวันทนังนะโยมนะ เราไหว้เขาก่อนเขาก็ไหว้เราตอบ งั้นหลวงพ่อแดงจะยกมือไหว้ใครก่อนเพื่อนอ่ะสวัสดีครับสบายดีไหมครับ ยินดีนะครับ ใครได้ เลื่อนฐานะได้ความดีได้ยศตำแหน่งหลวงพ่อแดงมุทิตาหมดแหละ จะเป็นพระรุ่นพี่รุ่น เดียวกันรุ่นน้อง รุ่นหลานเหลนโหลนอะไรเนี่ย เมื่อวานกับมุทิตา เจ้าของรายการ ธรรมะ ท่านมหา ท่านอยู่วัดเชตุพนนะโยมนะ ท่านเป็นธรรมะแบบ ของท่าน ฟังแล้วยิ้มทั้งวันนะท่านมีมุก ตลกเยอะ ท่านมหาวีรพล ท่านพระครูประหลัด เมื่อวานนี้ท่านได้เลื่อน สมณศักดิ์เป็นท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณ ก็มุทิตากับท่านไปแล้ว <coughs> ยินดีด้วย ที่พระเดชพระคุณได้เลื่อน ตำแหน่งเป็น เจ้าคุณสามัญหนุ่ม หนุ่มมากนะโยมนะ ยังอยู่ในแก่อายุ30อยู่นั่นเอง เป็นเจ้าคุณไปแล้ว ท่านเป็นผู้ติดตามเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ และเป็นกรรมการ ด้าน หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล พระพวกนี้อยากให้มีตำแหน่ง <coughs> ใหญ่ๆ <coughs> เพราะฉะนั้นจะได้บริหาร จัดการโครงการคณะสงฆ์ <coughs> หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลเนี่ย <coughs> ตอนนี้ <coughs> หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนี่สำคัญมากนะโยมนะ เป็นหน่วยงานที่ใกล้ชิดกับญาติโยม ในหลักคำว่าบวรเลย บ้าน วัด ราชการโรงเรียน บ้านคือประชาชน บ้านคือประชาชน วัดคือพระสงฆ์ พระสงฆ์ต้องอาศัยประชาชนทุกเช้าเลย ถ้าประชาชนมีกินมีใช้ดี บิณฑบาตก็อุดมสมบูรณ์ดี แต่ถ้าประชาชนยากจนเลยโยม ตัวเองยังเลี้ยงไม่ได้ เดี๋ยวจะมาใส่บาตรพระได้ไหมไม่ได้ นี่ นั่นคณะสงฆ์ต้องตระหนัก ในหลักบวรบ้านวัด ต้องไปด้วยกันเหมือนไม้คานต้องไปด้วยกัน บ้านวัดราชการทุกหน่วยทุกหมู่ทุกเหล่าอ่ะ เหมือนกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยโอ้ยรับตำแหน่ง ผู้ใหญ่บ้านกำนันนี่ ต้องรับหน้าที่ทุกกระทรวงเลยนะโยมนะ กระทรวงมี21กระทรวง หรือมากกว่านั้นขออภัยด้วยแต่ว่าเยอะแหละทุกกระทรวงนี่อยู่กับ กำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งนั้นแหละ ใครจะเข้าจะออกมานี่กำนันผู้ใหญ่บ้านต้องต้อนรับทั้งนั้น รับทุกกระทรวง เนี่ย นี่คือหน้าที่เลย หน้าที่โดยตรง ที่จะต้อง รับภาระ เป็นตัวแทนของประชาชน ทำเพื่อประชาชน ประโยชน์ก็เป็นของประชาชนด้วยประการฉะนี้นะโยมนะ นี่แหละ บ้าน ก็ดีวัดก็ดีราชการก็ดี ทุก กระทรวงไม่ว่าจะกระทรวง สาธารณสุข กระทรวงมหาดไทยเนี่ย หรือจะเป็นกรมตำรวจ หรือพุทธศาสนาแห่งชาติอะไรเนี่ยอันนี้เกี่ยวพันกับวัดหมดแหละ เกี่ยวพันกัน วัดก็ เจ้าอาวาสก็เป็น เจ้าหน้าที่ ตามกฎหมายนะโยมนะ ถ้า ทำงานตามหน้าที่ ไม่บกพร่อง ก็ถือว่าไปโรด แต่ถ้าใครบกพร่องต่อหน้าที่นี่ ก็ถือขั้น ผิดกฎหมายเลยนะโยมนะ ไม่ใช่ว่า เป็นการโกโก้สนุกสนุกไม่ใช่นะโยมมันต้องมาทำหน้าที่ ของความเป็นเจ้าวาดให้สมบูรณ์ อันนี้ก็เหมือนกันนะโยมนะ เนี่ย นั้นอย่าประมาทโยม อย่าประมาทบทสรุปของพ่อแดงนี่ชัดเจนละ พุทธเจ้าสอนไว้ก่อนจะปรินิพพาน อานนท์เข้าไปทูลถามว่าจะตั้งใครเป็นศาสดาแทนพระองค์ ตั้งได้แล้วองค์ไหนก็ได้ ชี้มาเถอะ ยอมรับ ไม่ต้องตั้งอานนท์ ไม่ต้องตั้งใครหรอก ไม่ต้องตั้งใคร ไม่ต้องตั้งใคร พระธรรมวินัยนั่นแหละ เป็นตัวแทนตถาคตแล้ว วางไว้แล้ว ตราบใดถ้ายังมีพุทธบริษัทสี่ รักษาปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ตราบนั้นพุทธศาสนาศาสนาพุทธก็อยู่รอดปลอดภัย ใจกี่ร้อยกี่พันปีกี่หมื่นปีก็ได้ ถ้า พุทธศาสนายัง ประชาชนชาวพุทธยังปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัย แล้วลงท้าย ก็ กล่าวถึงชาวพุทธ บริษัทสี่ภิกษุภิกษุณีบาสกบาสิกาทั้งหลายว่า จงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเถิด ด้วยประการฉะนี้แล ขออวยพรญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลผู้มีศรัทธาภาษาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาจงมีความสุขมีความเจริญเชิดช่วงชัชวาล ในชีวิตในครอบครัวในหน้าที่การงานวรรณะสุขะโภคะปรปฏิทานธนสารธรรมสารสมบัติคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบ ประกอบแล้วมาด้วยธรรมเราสายอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวสมิจตุเขาความปรารถนานั้นนั้นจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จ สมดังมโนรสความปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการเทินขอเจริญพร